ครับผม ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ มีตัวนะครับผม มีตัวนะครับ หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้อยู่ไหม ฮะ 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 เอา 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 อู้ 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 อุ้ย ยังไงนี่ครับผม ยังไงนี่ครับ อุ้ย นี่ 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 ดูคันครับผม ดูคัน ดูคัน คันงง คันงง อุ้ย จับของใหญ่หรือเปล่าครับพี่น้องนี่ ไซส์โลหรือเปล่าครับ อุ้ย หลังนู้น หลังที่สามผลัดกันไปครับผม ยังไง หลุดไหมเนี่ย หลุดไหมเนี่ย ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม FC ทุกๆ ท่านครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผม พามาหาเลาะทุ่งใส่เบ็ดแล้วครับผม วันนี้ครับ ออกหมายกันครับผม หมายหาอยู่หากินครับผม น้ำลงหลายเติบแล้วครับผม คราบน้ำลง เป็นเหยื่อลูกเขียดนะครับ เบ็ดคันนะครับผม ประมาณที่ 50 นี่แหละครับผม เบ็ดก็ได้ จักสิมีโตบ่มีโตยังบ่รู้แล้วครับ มารอบสองนะครับผม ตอนน้ำขึ้นใหม่ ปลาบ่เข้านะครับพี่น้องนี่ ตอนน้ำเข้าหน่อยๆ นะครับผม มาใส่ไปรอบหนึ่งบ่ได้นะครับ ได้ปลาแค่สองโตครับ น้อยๆ ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงไปนะครับผม ก็เลยมาแก้มือลองเบิ่งครับผม หมายนี่ หมายหมานนะครับพี่น้อง หมายสวยๆ อยู่นะครับผม น้ำกำลังลงหลายนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน ตอนใส่อาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอก เดี๋ยวจะพามายามเลยนะครับผม น้ำลงหลายครับผม ตอนนี้ 6 โมงแลงแล้วครับผม เพิ่งเลิกงานมาก็ค่ำแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ขอตัวใส่เบ็ดก่อนจักคราว เตรียมอุปกรณ์กันครับพี่น้อง บรรยากาศไม่น่าเป็นใจเท่าไหร่ครับพี่น้อง <laughs> ฝนจะตกครับผม โอ้โห ฟ้าแลบแป๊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 บเลยครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมผลงานด้วยกันครับผม กับค่ำคืนนี้ครับผม กับท้องฟ้าอันมืดมิดไร้ดวงดาว <laughs> มีแต่อีเกิ้งดวงเดียวครับผม <laughs> ทางนี้ฝนมาครับ มาลุ้นด้วยกันเลยครับ ว่าจะมีไหม จะได้สักตัวไหม ลูกเขียดของเรา แก้มือสำเร็จหรือเปล่า เดินทางมาถึงหมายนะครับผม ปักเสร็จ ได้สัก 2 ชั่วโมงได้แล้วครับผม เบ็ดก็ลงไม่เยอะแล้วครับผม ลงไว้แอ่งนี่หน่อยข้างทางรถวิ่งครับผม ไว้สามสี่อันครับ มีตัวบ้างหรือเปล่า นอนหงายท้องสบายใจเฉิบครับผม ข้างคลองนะครับผม เป็นคลอง อ้าว เหยื่อหมดครับ นี่ ปักไว้อย่างนี้เลยครับผม อ้าว อ้าว ทางนู้นโดนครับผม นี่ หลังนี้โดน อ๋อ หลังนู้นเหยื่อหมด หลังนี้โดน หลังนี้โดน หลังนี้โดนครับผม ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ มีตัวนะครับผม มีตัวนะครับ มาแล้วครับ แต้มแรกของเรา มาแล้วครับพี่น้อง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม ก็ใช้ได้ สวยๆ ปลาป๊อกๆ ปลาไม่น้ำใหม่แล้วครับผม น้ำเก่าแล้ว <laughs> น้ำเก่า นี่ สวยนะครับตัวนี้ ใช้ได้ครับผม ปลาเค็ม ปลาเค็ม เบ้อเร่อเลยครับผม พี่เฮาครับผม รอบเย็นเจอไปหนึ่งรอบหนึ่งครับ ลงไปแล้วครับผม ลงน้ำไปแล้ว ตัวเท่าแขนนะครับผม โลกว่า 2 โลแล้วมั้งครับ พี่เห่า โอ้ ใหญ่ครับผม เหลืองอ๊อดเลยครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม เอ้า เอ้า ยังไง ยังไง หลังนี้จังไดครับผม อ้าว หลังนี้มีลุ้นครับผม หลังนี้มีลุ้น เอา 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 เอาครับผม เอา งานครับพี่น้อง โดนแล้วครับผม ช่อนป๊อกๆ นะครับ เก็บปลาป๊อกกันดีกว่าวันนี้ แฮ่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  ใสสวยๆ อ่ะ หลุดพอดีเลยครับผม <laughs> หลุดพอดี อุ้ย หลังโน้นมีอาการอีกแล้วครับผม นู่น หลังสาม หลังสี่แล้วครับผม มีอาการครับ มีอาการครับผม มีอาการ มีอาการครับผม อยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับผม อยู่ไหม อยู่ไหม หรือไม่อยู่ หรือจะเงียบ <laughs> มีอาการเงียบ <laughs> โอ้ หลังนู้น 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 นู่น นู่น หลังนู้นหาย หลังนู้นหาย หลังนู้นเหมือนจะ นี่ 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 เอา นั่น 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 หลังนั้น หลังนั้นหมอบ หมอบครับผม ได้ลุ้นครับผม เอาหลังตรงนู้น หลังตรงนู้นก็หายครับผม นั่นหาย หายสองหลังครับผม หลังนี้ไม่โดนนะครับ หลังนั้นเหมือนหายครับผม หลังนี้ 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 หลังนี้อยู่ไหม ฮะ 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 เอา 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 อู้ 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 อุ้ย ยังไงนี่ครับผม ยังไงนี่ครับ อุ้ย นี่ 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 ดูคันครับผม ดูคัน ดูคัน คันงง คันงง โอ้ย จัดของใหญ่หรือเปล่าครับพี่น้องนี่ ไซส์โลหรือเปล่าครับ อุ้ย หลังนู้น หลังที่สามผลัดกันไปครับผม โอ้ย มิดเลยครับผม จมมิดเลย โอ้ย คันเกือบถอนครับผม น่าจะมีไซส์โลครับผม โอ้ย คันเกือบถอนครับ โอ้โห ดูนี่ครับผม โอ้โห ร่วม 2 โลนะครับผมตัวนี้ ใหญ่จัดครับผม ใหญ่จัด บอกว่าใหญ่จัดเลยละ โอ้โห ดูไซส์ครับผม มาหมายนี้ไม่ผิดหวังครับผม โอ้โห เห็นปลาแล้วมันสุดๆ นะครับผม ประทับใจ คันแทบถอนนะครับผม ถ้ามาช้าไปอีกนิดนึงก็ถอนเลยครับผม น่าจะมีโลครึ่งครับตัวนี้ โลครึ่งมีแน่ครับผม โอ้ย ตัวสามของเรานี่โลกว่านะครับผม กว่านะครับผม ใหญ่จริงๆ ครับผม หลังนั้นละหมอบนะ น่าจะปิดงาน มารอบแรกไม่ได้ปลาเลยครับ น้ำเข้าไป มาต้องประทับใจอย่างนี้ครับ เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ สันหาเลาะทุ่งนาครับผม สิพามาหาอยู่หากินจังซี่แหละครับผม ม่วนๆ ครับ กดยากครับ กดยากขนาด ยานกันครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้โห หลังนี้ก็หมอบครับผม นี่ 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 ตรงหัวมุมนี่ครับผม เอ๊ะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับพี่น้อง นี่ นี่ เห็นคันไหมครับ คันแทบหักครับผม นี่ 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 อยู่ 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 หลังนี้ไม่โดนนะครับผม อยู่ไหม อยู่ไหม ผ่านมา ไม่อยู่ครับผม โอ้โห ใหญ่จัดเลยล่ะ ดูคันผมนี่ คันแทบหักอ่ะ โอ้โห เสียดายครับผม หลุดครับ ไม่อยู่นะครับผม เล่นโคนคันหักเลยครับผม น่าจะโลกว่าอีกแล้วครับผมตัวนี้ เสียดายครับผม ไป ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม น้ำยังไม่แห้งนะครับ น้ำลงคันนายังไม่โผล่นะครับผม ปักไปเรื่อยๆนะครับผม พอได้ลุ้นอยู่แล้วครับผม ไป ลุ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวเหยื่อ โอ้โห เสียดายครับผม น่าจะมีโลกว่า ใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง เอ้า อีหยังนี่ครับพี่น้อง หัวซักไปจั่งซั้นแหละครับพี่น้อง อยู่เนาะนี่ครับพี่น้อง เบิ่งอากาศแล้วเงียบครับผม ทางเทิงๆ ปลาอยู่ข้างล่าง ปลายังกิน โอ้ อยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่นะครับผม เป็นปลาค่อนะครับผม มีแนวของครับผม เกาะ บ่อยู่ครับพี่น้อง อ้าว ส่งเงียบอยู่เด้ครับพี่น้อง มาทางนี้ก็ได้ทางเทิง อิหยังครับพี่น้อง กินอยู่ทางท้ายครับพี่น้อง อิหยังเฮ็ดคูรูอยู่นั่นครับพี่น้อง คูรูอยู่นั่น โอ้ย อิหยังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย เอาครับผม หลังนี้เอาครับผม ได้ตัวครับผม อยู่ครับผม ยังไง หลุดไหมเนี่ย หลุดไหมเนี่ย โอ้โห จะหลุดไหมเนี่ย จะหลุดไหมเนี่ยครับผม จะหลุดไหมเนี่ย เอาละครับ ใหญ่นะครับผม โลกว่าครับผม เบ็ดโคนหักไปหลังหนึ่ง น่าจะไซส์เหอะใหญ่กว่าตัวนี้อีกครับผม ผมดูแล้ว น่าจะใหญ่จัง โลครึ่งครับผม ตัวนั้นก็มี 2 โล โล 7 โล 8 นะครับผม น่าจะได้ เดี๋ยวหลุดจนได้แล้ว ผมว่าเดี๋ยวหลุดจนได้แล้วครับผม เกี่ยวไว้เหมือนเดิมนะครับผม ได้ 4 คะแนนครับผม คืนนี้ครับผม ไซส์สวยๆ นะครับผม ไซส์สวยสองตัวครับผม พี่บิ๊กสองตัวครับผม เดี๋ยวเช้าค่อยมาลุ้นต่อครับผม ว่าจะมีผลงานอีกหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับผม นี่ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ เช้าค่อยลุ้นกันต่อนะครับผม ติดตามต่อเช้าครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม เช้ามืดนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นดูเบ็ดด้วยกันละครับ ตอนเช้ามืดของเราจะมีผลงานไหม เมื่อคืนก็พอได้อยู่ครับผม พอได้กิน ได้ไม่เยอะหรอกครับผม สี่ห้าตัว ไซส์สวยๆ อยู่ ลมแรงครับผม น้ำลงไวเหมือนกันครับ ยุบ ยุบไว น้ำ เมื่อคืนก็เจองูตัว อ๋อ นะ ไปแล้วนะ อ๋อ เบ็ดหายครับพี่น้อง เอ้า โดนแล้วครับ มาหลังสุดท้ายครับผม โอ้ย ไซส์สวยนะครับผม ใหญ่อยู่นะครับ ปลาไม่เอาเลยครับตอนเช้า เอ้า เงียบกริบเลยคัน นึกว่าหายไปไหนครับผม ร่องน้ำไหลนะครับผม น้ำไหลลงนะครับ น้ำก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็นี่แหละครับ แค่นี้นะครับผม หมานอยู่ครับผม เกือบไม่ได้กินแล้วครับผม ได้หนึ่งตัวสวยๆ ครับผม เช้ามืดครับ <laughs> ได้ 1 คะแนนครับผม เก็บผลงานกันครับ